ตอในห้องมาซเอมของพี่ดองคือว่าลัคกี้เดี๋ยวนซูเปอร์มาร์เก็ตของญี่ปุ่นนี่ยังน่าสนใจรากค่าแบบกกไท่ดีจะเป็นตังไรครับนกินเด็กเอาเ็อาลุงเอาลุงหรือเอาเอาเด็กยพูดถึงแรตีไดนะถ่ายนะไปเดี๋ย ก็คือราคามันอยู่ตรงไหนเอาก็คือราคาสุทีิุกบอันนี้ใช่ไหมอ,อ,อันที่แพงที่สุด <c oughs> เดี๋ยวเด้อพี่น,อน้องไปหาดูก่อนอันนี้ให้ดูเลยหกนาทีหน่าทีหน่ยอยหาสิเก้าวเอาไปไั้สองอันแล้วเลือกองแบบอันดีๆเนีดย ตัวต้นเรื่องไม่เลยนะคะก่อนที่เดินไปบอกพี่น้องฟังว่ามันเป็นความรู้สึกแน่วดายฉันบอกว่าฉันอยากกินกูนี้บอกยูรานเจว่าเองแบบสกินไลน์ยังกระเป๋าไปน่าก็เลยว่าโหเดี๋ยวได้กินถุงมันมากๆหรือว่าเราหูเพี้ยนหรือกูฟังผิดเนาะเดี๋ยวถามก็พี่ภูมิคะหนูเห็นราคาอุ่นนี้แล้ว9,000บาทก่อนเล็ก4,450หนูฟันสลายมากพี่พีชบอกว่าเดี๋ยวกูกลับไปกินสารขยาที่บ้านก็ได้มึงซื้อเลยเนาะ ดี่ดูสามหมื่นเก้าเยนแล้วนี่กล่องเล็กนไม่พี่พี่บอกว่ามันถูกเหมือนมาม่าที่ร้านเจ๊หวเอาไปเอาไปตอกดไมกี่ซื้อห้เหรอยานะพี่มันแพงมากเลยันทีแล้วมานี่ยไมี้มีอย่างงี้กว่านี้กว่าเี้กนปินมาหารคนละแสนราวัลุกกมคว่ที่กดเพราะแดดไมทันก็เปอย่างไรกย่ซื้อไซื้อเสียรด้เงินสี่พนเลยนะทีนี้กินของของกันกระซิบไมเอ่ยมาพี่รองกนเน่ โอ้โหเนื้อมันลายมันดีมากเขาเอืิงดาไปกินเป็นเนื้อว่าญี่ปุ่นเป็นบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขานมีองราคามันแบบว่าอันนี้เอาสวยๆเลยนี่นี่ีีหนึ่งแปดหนึ่งแปดานีเท่ากับนุ้ยกับแห้งยุหนึ่งพัเลือกอันแห้งเนาะอันถืกถือมีบออันนี้มูบอหรือเนื้อเนื้ออสามชั้น ศูนย์เจ็ดศูนย์หกหันซีซีร้อยซีร้อยยี่สิบหกบาทดูขนาดสุดยอดเลยอันเนี้ยเอาไปจิ้มจุ่มแบบวิวสวยๆเจ้าหอนเนาะที่นี่ขายเพียไหมนะมีขายเพียไหมที่นี่แสดงเวลางัวเนาะสิ่งที่เราตามหาเย้นี้ห้าจะกินอย่างคะพี่น้องอันที่ค่อยกินกที่นี่อันนี้เป็นบอซัปโปโรอาซาฮิเอออันนี้ก็ค่กินอู้อันนี้นะฮะเนาะเอาปะ ป็นซากุระชวาญโมเสียบแต่ว่าเธอมาขอโทษจ้าเขาบอกภาษาอีสานใส่คนญี่ปุ่นไปซิ่งล่ารีดิวให้เบิร์นเอนี่ห้าก้าวว่ะชิมาซื้อแน่ากินค่ะเครื่องนึงเป็นเบียร์หมดเลยเพราะว่ามเอนี้ห้ามเปิดวัฒนธรรมญี่ปุ่นทุกอย่างคือแบบว่านี่อันนี้เธอเขาบอกว่ามีขายแค่ในญี่ปุ่นนะกินฮอกไกโดนะนีเลยนี่ไม่ใช่เออนี่เดย์ only Hokkaido แค่นั้นโอเคใจเงินเดี๋ยวเข้ามาเบิร์กวานให้ตาัดก,การอย่าเข้าซ้ำละเงินไปผิดจักบา้านอย่เยนนี้เท่าไหร่<ป>ยังไม่ถึงครับเก้าพันแล้วสองพันหาอุ้ยถือทีนีเขาไปบอร์กวานหนึ่งเฮ้ยหมื่นแล้วค<า>่ะมีนิดๆอ่ะหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบาเนื่ยแล้วไหน่าจะพอค่ะซีนี่ก็ดีมากนะครับเพราะว่าจะไม่มีการใช้แบบถุงพลาสติกก็จะเป็นแบบสเตชันเลยออกมาปั๊บก็เป็นสเตชัน อะไรที่แบบเป็นของเออลี้ยวเลยของปรีกก็ใส่ถุงแล้วก็เวลาที่รถขนของมาก็ใส่ลังตอกออกเราก็ของเราใส่ลังกลับออกไปขออะไรนะที่นี่ไม่ใช่หนูติดเขาไม่ใช่หนูติที่นะล้อเล่นล้อเล่นขอบคุณเราพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราเนาจะช่วยพี่เนี่ยถ้าจะคิดว่าเหรียญไม่มีคุณค่าไม่ได้นะคุณค่ามีเหรียญมันแบบแบบใช่ค่ะมีถึงเหรียญไหนใช่อันเล็กเึ่งร้อยเยนเหรียญหนึ่งร้อย ริบบาทกระจายของอ้ยตองแย่มีราคาพี่น้องแบบว่าเดี๋ยวเห็นยังนาสนใจสิท่าให้เบิ่งอีก